โดราเอมอนตอนทำทุกอย่างได้ด้วยมือวิเศษ
เย้เย้ซื้อการ์ตูนที่อยากได้มาแล้ว <laughs> ดูท่าจะสนุกเนาะ ใจเย็น ไม่ได้นะเล่มนี้ฉันเป็นคนซื้อมาเอง <laughs> ของแกก็เหมือนของฉันของฉันก็เหมือนของฉันไงล่ะ เฮ้ยไม่นะ <laughs> น่าสงสารโนบิตะจริงๆเขาคือเด็กผู้ชายที่น่าสงสารที่สุดในโลกนี้ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับไม่คิดจะหาทางช่วยเด็กคนนี้บ้างเลยเหรอ
โอ้ยไร้สาระนะที่สำคัญหิมะก็ไม่ได้ตกสักหน่อยนี่นะ
ก็แค่สื่อถึงอารมณ์เฉยๆเองแต่ว่าฉันโดนแย่งการ์ตูนไปจริงๆเนาะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปเอาการ์ตูนกลับคืนมาดิอ้าวโถ่ต้องช่วยละ
มือวิเศษ
แต่ว่านายนะห้ามเอาไปใช้ทำเรื่องไม่ดีเชียวนะ
รู้แล้วนะรู้แล้วนะ ไปละ
เชื่อใจได้ไหมเนี่ย จะไหวหรือเปล่าเนาะ
เออแล้วใจแอนอ่ะฮะ เออเอา
การ์ตูนสนุกสนุกแบบนี้ให้โนบิตะเก็บไว้ก็เสียของเก็บไว้เองดีกว่า
นี่ นี่ละ เดิน เอาผิดนะ นี่นะนี่นี่นะ <laughs> เจ้าใจแอนคอยดูเถอะ
อุ้ย
เฮ้ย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  นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเฮ้ยเฮ้ยสองหูเลยไอ้ใครน่ะ เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนใครมาดึงหูฉันอย่างนั้นแหละ เฮ้ยช่างมันเถอะ เฮ้ยเกยเกยใครเนี่ยฮะใครใครใคร
นี่แหละ
ได้โอ้โห ได้เจ็บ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 เฮ้ยบังอาจนักนะแก ใครเนี่ยอ้าวหนุ่ยหนุ่ยเฮ้ย
นี่
ไอ้ไอ้ไอ้อ่ะอ้า เฮ้ยเฮ้ยผีหลอกอ่ะ ช่วยด้วย
เฮ้ย ฮะ สำเร็จเรียบร้อย
นี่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 ทำเกินไปแล้วนะ
เออโดราเอมอนเอาการ์ตูนกลับไปไว้ที่บ้านก่อนนะ
เอ๊ะ
ฉันจะไปเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับนะ
เออปะโถเอ้ยคนอย่างนายเนี่ยพอได้ใจขึ้นมาทีไรจะต้องหาเรื่องยุ่งทุกทีเลย
ไม่เอานะไม่โกรธนะนี่นะจิ๊จิ๊
จะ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  ไอ้อย่าแกล้งกันที่ไม่เอาไม่เอา เอาคืนมาเลยนะเฮ้ย เฮ้ยเอาคืนมาเอาคืนมาดิเอาคืนมา จักรจีจักรจีเอาคืนมาเดี๋ยวนี้
นายใช้คำพูดแบบนี้ฉันไม่สบอารมณ์เลยอ่ะ
อ๋อ
เพราะงั้นไม่คืนละ
จะอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวที่เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าคิดว่าเข้าใกล้ฉันได้ก็ลองดู
เจะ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นะ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ
แหมงานประณีตจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นของปลอม <laughs> เอาไปหลอกโนบิตะให้ตกใจดีกว่านะ
เรื่องนั้นนะคงจะไม่ได้หรอก
เอ๊ะเอ๊ะ ฮะ ฮะอะอะอะ เลื่อยเลื่อยเลื่อยได้ อางูของจริงเหรอเนี่ย แม่แม่แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยโอด้วยแม่จ๋า
อยากหาเรื่องแกล้งฉันก่อนนี่นะ
อยู่นี่เองอะเอามือวิเศษคืนมานะ
เชื่อกำลังสนุกซะด้วยสิ
หน่อยนะเอามาเอามา จะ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 
สวัสดีครับคุณลูกค้าจะไปไหนครับ
ไม่ไม่ไม่ไปครับไม่ไปเออ
ไม่ได้ครับโบกแล้วต้องขึ้นครับ
เอาขึ้นขึ้นขึ้น บังคับไปอีกนะ
เท่านี้ก็เรียบร้อยเอ้ยจริงสิเอาไปให้ชิซุกะดูด้วยดีกว่า
เออขอโทษนะครับโนบิตะ
อ้าวไม่แล้วเหรอ
ฉันไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วนะ
แหม อ่ะ
เจอจะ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 
โอ้ยจะช่วยถือให้ยายเหรอจ๊ะ
เออเออเออเหนื่อยครับครับครับ
โอ้งั้นเหรอเด็กสมัยนี้เนี่ยใจดีจริงๆเลยนะ
เอาไม่ขนาดนั้นแล้วนะครับคุณยายเอาจะเอาจะจะเออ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 
แหมแหมแหมเด็กดีจริงๆ
เออเฮ้ยคอยดูเถอะเฮ้ยจะจะจะโอ้โอ้ลมลมโอ้ย
เอ๊ะ อืมยังไงมันก็ยังเร็วเกินไปอะเนาะ
ชิซุกะกำลังทำอะไรอยู่นะ รู้แล้วคงจะสนใจเครื่องสำอางของคุณแม่อยู่สิงั้นฉันจะช่วยเธอละกันนะ
เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะแล้วทำไมทำไมถึงทำไมมัน
มันยากกว่าที่คิดแฮะ แต่ต้องทำให้ชิซุกะสวยให้ได้เลย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้า
โทษทีนะ ว่ากันจริงๆชิซุกะไม่ต้องแต่งหน้าจะดีกว่านะ แค่นี้ก็น่ารักพอแล้วล่ะ
โอ้เหรอ งานดูตัวของลูกชายล่มเหรอคะเนี่ย
หืม ค่ะ
แต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยเขาว่าเป็นพรหมลิขิตนะ สักวันลูกชายคุณต้องได้พบคนดีๆ แน่ๆเลยล่ะค่ะ
โอ้โอ้โอ้อะไรเหรอคะ
โอ้โอ้โอ้ตายแล้ว
ตายตายตายค่ะค่ะ
แต่แต่แต่ทำไมทำไมถึงอ๋อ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 อุ้ยอุ้ยตายแล้วหยุดไม่ได้เลยล่ะค่ะ
อ้าว อ้าว เกิดอะไรขึ้น
โอ้โอ้โอ้ย
คุณนายคะ
อ๋ออุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะเอาเหรอเหรอ
ขอโทษนะคะร่างกายมันขยับไปเองอะค่ะขอโทษด้วยนะคะโอ้ยตายแล้วตายแล้วเขาทำไมขยับแบบนี้ตายแล้ว
อ่าชักจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆแล้ว คงต้องใช้วิธีนั้นแล้วล่ะ
เฮ้ยคนที่เล่นแบบนี้ได้ก็มีแต่โนบิตะแกคนเดียว
ต้องใช่แน่
อืมแหม
ฉันไม่รู้เรื่องนะ
ฉันต้องจับแกให้ได้เลยคอยดูนี่
ๆเฮ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
เราใช้มือวิเศษจากที่ไกลๆพวกนั้นก็ไม่มีทางรู้อยู่แล้วล่ะ เจ้าเอ้ย โอ้โอ้โอ้
เอ้า
เฮ้ย
โอ้ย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 
เป็นไร ฮะ ฮะ
โอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะเนี่ย
นี่ก็คือก้นวิเศษ ถ้าตีใส่ก้นเนี่ยเราก็ลงโทษนายได้จากทุกที่เลย เป็นการลงโทษที่นายแกล้งคนอื่น
โนบิตะ
<laughs> โดราเอมอนตอนหัวก่อก้น
เอ้ยกลับมาแล้ว
อะไรลิ้นห้อยเลยกลับมาแล้วเหรอฮะ
เอ้
อะไรล่ะจะเอาเป็นอะไรไปเนี่ยเหรอสโลสเลมาเชียว
ย นวดขาให้หน่อยดิ
เออเอออ้ำอ้ำอ้ำโถ่ แล้วทำไมฉันจะต้องมานวดขาให้โนบิตะด้วยเราเนี่ยปะโถเบื่อจริงๆ
วันนี้คุณครูสั่งให้ฉันยืนหน้าห้องทั้งวันเลยเมื่อยมากอ่ะ
อ่ะถ้างั้นก็ทำตัวให้มันดีๆหน่อยสิจะได้ไปโดนสั่งให้ยืนหน้าห้อง
ไม่มีทางอ่ะ
อ่ะและเอ๊ะ
ฉันมั่นใจเลยแล้วว่า จากนี้ไปจะต้องลืมทำการบ้านแน่ๆ
อ่ะฮะ
แล้วก็เผลอหลับในห้องเรียนอีก
อืมไม่ต้องมั่นใจมากขนาดนั้นก็ได้
เพราะอย่างนั้นขอของวิเศษที่ทำให้ยืนเท่าไหร่ก็ไม่เมื่อยหน่อยเด้
เออโถเอ้ยเอาแต่ของวิเศษของฉันงั้นก็ หัวก่อก้น
อะไรเนี่ยหน้าตาจะกับงูเหรอ
ฮ่านี่นี่น่ะเป็นของวิเศษที่น่ากลัวมากๆเลยนะ อืม นายต้องใช้มันอย่างระมัดระวังที่สุดเลยนะ
เออ
ลำแสงที่ปล่อยออกมาจากตาของมันจะทำให้ร่างกายของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดกลายเป็นหินโดยสิ้นเชิงเลยล่ะ
เออ ของของน่ากลัวแบบนั้นฉันไม่เอาหรอก
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะถ้าใช้อย่างระมัดระวังมันจะดีมากๆเลยนะ
จริงเหรอ
เนี่ยอ่ะ จับหันไปทางขานะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนฝาขึ้น นี่
ฮะ เฮ้ย เออ ขยับไม่ได้ ขาฉันเป็นหินไปแล้ว
อ่าก็ดีแล้วนี่นะขาแข็งเป็นหินแบบนี้ยืนกี่ชั่วโมงก็ไม่เมื่อยไงเล่า
ฮะ เฮ้ย เออ จริงด้วยแฮะ ต่อให้ยืนสักกี่วันก็ไม่มีปัญหาแล้ว
แล้วก็ดึงเส้นผมที่เหมือนกับงูนี่นี่จึ๊บนี่
อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออ
ขาก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม
เออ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 ใช่ใช่ใช่ดีละพรุ่งนี้ต้องออกไปโรงเรียนด้วย
อืมแหม มั่นใจว่าจะต้องได้ยืนแน่ๆสินะ
โนบิตะออกไปยืนหน้าห้อง
ครับ ฮะสบายดีจัง เหมือนกับกำลังนั่งอยู่บนก้อนหินเลย มันน่าจะใช้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะอย่างเช่นทำให้คนที่เราไม่ชอบหน้ากลายเป็นหินซะเออไม่สิแบบนั้นมันน่าเบื่อไปหน่อยถ้าหากว่าทำให้กำปั้นของเราแข็งเป็นหินแล้วต่อยใจแอนละก็ <laughs> หมอนั่นเห็นดาวกลางวันแน่ๆกินแล้วสะใจชะมัด
โนบิตะ
คุณครู
ดีใจมากแล้วที่ได้ออกมายืนหน้าห้องแบบนี้ฮะ
อ๋อเปล่าเปล่าครับคือว่า
ยืนจนกว่าจะเลิกเรียนก่อนแล้วกัน
จุ๋ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย วันนี้โดนหนักสุดๆเลย
โนบิตะ
ครับ
การบ้านสเก็ตรูปที่สั่งไปน่ะอย่าลืมทำมาส่งครูล่ะ
ครับ ขอตัวแล้วครับ
จริงๆเลย เออเออ นี่มันอะไรอ่ะ
กลับมาแล้ว เหนื่อยจังเลย
อ่ะ
นวดขาให้หน่อยดิ
ฮะ ฮะอะไรอ้าวตอนยืนเนี่ยนายไม่ได้ใช้หัวกอก้อนช่วยหรอกเหรอ ฮะไม่ได้เมื่อยอ่ะ
อ้ายเลือกหัวกอก้อนกลับมาด้วยอ่ะ
จ๋าอาย
ฉันวางทิ้งไว้ที่หน้าห้องเรียนนะทำไงอ่ะ
อาย โอ้ยแย่แน่เลยถ้าใครเฉียดเข้าไปใกล้ได้กลายเป็นหินกันหมดแน่ๆเลยล่ะ
เออให้ตายสิของใครกันนะนั่นมาวางทิ้งไว้ที่หน้าห้องเรียนได้นะ อืม อืมว่าแต่ว่ามันคืออะไร ข้างในเหมือนจะใส่อะไรเอาไว้ด้วยนะ เอะฮะ
เร็ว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 
เออเออ
ฮะ
เมื่อกี้นี่มัน
เสียงของกอก้อนไง
เสียงดังมาจากทางหลังโรงเรียนอะ
ฮะหรือว่าเร็วเร็วเร็วรีบไปกันเถอะ
เออ
เร็ว เฮ้ยอ้าวคุณครูครับ
อ้า ยคุณครู
ครู อ้าวเอ้ย
กลายเป็นหินไปซะแล้ว
โดนกอก้อนเล่นงานนะสิแบบเนี้ย
แล้วกอก้อนน่ะ
เฮ้อเออ เจ้านั่นน่ะ หนีออกจากกล่องไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะ
ถึงจะเลื้อยได้ไม่เร็วนะแต่มันก็สามารถเลื้อยไปได้ทุกที่เลยล่ะ
ทำไงดีอะ
ฮะ
เสียงกอก้อนอีกแล้ว
อ๋ออยู่ที่ภูเขาหลังโรงเรียนเองอ่ะ เร็วเร็วเร็วไปเออไปดูกันเถอะ
อ๋อ
เร็วเร็ว เออพุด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 
เอา
พุดเอ้ย
นี่ ทำอะไรของนายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โทษทีนะโทษที ว่าแต่นั่นน่ะดูสิมีรอยเลื้อยของกอกก้อนอยู่ด้วยอ่ะ เอาละ เราจะต้องตามรอยเลื้อยนั้นไปโดยที่ไม่ให้มันรู้ตัว
อืม
ตามไปตามไปเดี๋ยวระวังด้วยนะ
อืม
อาจจะจ้าเอ๋กับมันระหว่างทางก็ได้อ่ะ
ยังไม่เจออีกเหรอ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออเออ
มีอะไรเหรอ
รอยเลื้อยของกอก้อนหายไปแล้วอ่ะ
ฮะ
อย่าประมาทนะมันอยู่แถวๆนี้นั่นแหละ
ฮะ
จ้าจ้า นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยสำเร็จแล้วจับตัวกอก้อนได้แล้วล่ะ
เงย
ชัยโยชัยโยชัยโย
ชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย
ไอ้ยออะไรน้อยพวกแก จึ๊กก่อก้อนบ้าอะไรฮะ
ทำอะไรเนี่ย
เอาก็คือ
จะเอา แล้วพวกนายมาทำอะไรกันที่นี่แล้ว
มาทำการบ้านสเก็ตรูปนะสิ
ถูกต้อง
ยายลืมเรื่องการบ้านไปซะสนิทเลยอะ
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ย ว่าไงนะตัวน่ากลัวแบบนั้นมีด้วยเหรอ
ถ้าไม่รีบจับตัวมันนะจะต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆเลยช่วยฉันหน่อยเถอะนะ
ไม่เอาด้วยหรอก
ฮะ
เรื่องนี้เป็นความผิดของโนบิตะ
อ้าว
โนบิตะก็หาทางจับเอาเองสิโถ่เจ็บใจเฮ้ย
แต่ว่ามันอาจจะไปหลบในบ้านนายก็ได้นะ
ฮะคิดว่าคนอย่างฉันจะกลัวงั้นเหรอยังไงก็ตามนะ อะ อะ นกกลายเป็นหินไปแล้วอะแอ
เฮ้ยใจเย็นก่อนสิออกนี่เราไปช่วยจับตัวเจ้ากอกก้อนกันดีกว่านะหนุกออก
เย้
แต่ว่ามันอันตรายมากๆเลยนะ
อืมใช่ใช่พลาดนิดเดียวกลายเป็นหินแน่เลย
เออ เออจริงด้วยฮะ
เราจะทำยังไงดีอ่ะ
ขั้นแรกนะมาช่วยกันวางแผนก่อนดีกว่า อ่ะสรุปก็คือเราต้องล่อกอก้อนออกมาแล้วก็ใช้กล่องใบนี้นะครอบตัวมันเอาไว้ให้ได้
เฮ้ยดีละงั้นฉันเป็นคนถือกล่องเองแหมเท่
สมเป็นแอนเลยอ่ะ
แกไปล่อมันออกมาดิออก
เอ๋
ไม่เอาอะฉันกลัว
อืมโอเคฉันจะเป็นนกต่อล่อมันออกมาเองนะคอยดู
แต่ถ้าโดนแสงของกอก้อนเข้าแล้วก็
อ่าไม่ต้องห่วงนะงานนี้ต้องใช้ไอ้นี่ นี่ กระจกธรรมดา
เฮ
ห
เฮ้ย
้ยนี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะเนี่ย
า
นั่นดิจริงจังหน่อยดิท่อ
นี่แหละจริงจังอยู่แล้วถ้าใช้กระจกนี่สะท้อนลำแสงของกอก้อนนะ
อืมอืม
รู้แล้วกอก้อนก็จะอาบแสงของตัวเองแล้วก็กลายเป็นหินไปเลยใช่ไหม
เฮ้ยอย่างนี้นี่เองเนาะ
ฮะทุกคนน่ะรอตรงนี้นะจนกว่าฉันจะล่อเจ้านั่นออกมาได้นะ
เออ
อ่ะถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
ระวังตัวด้วยนะ
เฮ้ย อดเป็นห่วงไม่ได้แฮะ
เอ้ยเออเออเออ เออเออ จ้า โดนกอก้อนเล่นงานเอาเสียนั่นน่ะมันต้องมาอยู่แถวนี้แน่ๆเลยเจ้านั่นน่ะเฮ้อ เออ ไหนอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย อ่าแกอยู่ที่ไหนเจ้ากอก้อน ออกมาสิ จ๊ะ เออเอออ่ะเออเออจะอยู่ไหนเฮ้ย เออเออ
เออ
เมื่อเมื่อกี้นี้นี่มัน
เออ
เสียงกอก้อนนี่นะ
เฮ้ยหรือว่าโดราเอมอนจะเออไปดูฮะไป
เออ เออ เออนี่นี่รอฉันด้วยเซ่
เฮ้ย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  เฮ้ยยาย
โดราเอมอน
เฮ้ย โดราเอมอนเสร็จมาแล้วแข็งเป๊กเลย
กระจกแตกละเอียดเลย
เออ งั้นก็ใช้สะท้อนลำแสงของกก้อนไม่ได้แล้วสิเนี่ย
โดราเอมอนกลายเป็นหินแบบเนี้ยใครจะเอาของพิเศษมาช่วยเราเล่า
จบสิ้นกันแล้วอ่ะ
นี่ซันเนโอเอ้าหนีแล้วจะได้อะไรขึ้นมา
เฮ้ย
ฉันจะกลับมาแล้วมาอยู่แล้ว
ล่ะแบบนี้อย่าหนีสิ กลับไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วไปเร็วๆเร็วเร็ว
หนวกหูนะอย่ามายุ่งกับฉัน
ซันเนโอ โอ้ย ซันเนโอ
ใครจะยอมกลายเป็นหินอยู่ในที่แบบนี้ล่ะไม่ยอมหรอก ฮะ
เฮ้ยฮะเออ เฮ้ย เออเออ
อ๋ออ๋อ
โถ่เจ้าซูนิโอโดนเข้าไปจนได้อะ
เฮ้ยทำไงดีอะเหลือแค่เราสองคนแล้วด้วยอะ
ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ก็สู้กันแค่สองคนนี่แหละ
อ่ะจริงสิใจแอน กล่องของกอก้อน
อะ เฮ้ยเฮ้ยตายจริงฉันลืมทิ้งเอาไว้ตรงโน้นน่ะเอ้ยกลับไปเอาก่อนเถอะนะฉันไปเอาก่อนนะ
อ่ะ อ่ะไป
เฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยอ่ะ เอาล่ะขอแค่มีกล่องใบนี้ อ้าวเฮ้ย โนบิตะ
รอฉันด้วยดิ ไม่นะ
โนบิตะแล้วเฮ้ย
ใจแอน โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะเฮ้ยอ่ะอ่ะ เออ เออ
ฮะ ใจแอน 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 กลายเป็นหินไปซะแล้ว ทำไงดีอะ เหลือแค่เราคนเดียวด้วยอะ
เอ้ยอ๋อโนบิตะ
เฮ้ยชิสกะ ทำไมมาอยู่ที่นี่อะ
ฉันมาทำการบ้านสเก็ตรูปนะจ้า
ไม่ได้นะห้ามอยู่ที่นี่เด็ดขาดเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวสิโนบิตะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องถามตอนนี้รีบหนีก่อนเลย
เออ เออเหรอเหรอ
ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ โอ้ ชิซุกะ ชิซุกะ ออกมาสิเจ้ากอก้อน ทำให้ทุกคนกลับเป็นเหมือนเดิมเลยนะ โอ้ยเขาอ่อนลงไม่ขึ้นนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยเจ็บมาก เฮ้ย ฮะใช่แล้วหากใช่นี่ ต้องเอากรงเนี่ยครอบมันจากด้านบนเฮ้ยเอา โอ้ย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 จะตกแล้วอ้าวตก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 อ้าว อ้าว อ้าว เออ เออ เฮ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ย รอดแล้วเรา
โนบิตะ
ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ยก็ยังชั่ว
เอ๊ะ
เออเย็นขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย แล้วทำไมเราถึง เอ่อ
โนบิตะแค่คนเดียวนะนะ
แล้วใช้วิธีไหนถึงจับมันได้กันแน่เนี่ย
เหลือเชื่อจริงๆเลยอะเนาะ
นี่พวกเธอ
ฮะ
นะ
ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ
ทำเสร็จแล้วครับ
หนูก็ทำเสร็จแล้วค่ะ
โนบิตะล่ะ
อ้าวยังไม่ได้ทำเลยครับ โดราเอมอน
จะเอ๋ย ถ้าพรุ่งนี้จะต้องยืนอีกก็ใช้หัวกอก้อนช่วยสิ
ทำไมนะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ย